ค่ะก็หนุ่มกะลาเนี่ยนะคะ ก็มาบอกแล้วว่า เนี่ยจะขอยอมไกล่เกลี่ยกับจูนละไม่เอาละคือหมดดราม่ากันสักทีอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็จะพร้อมบวชนะจ๊ะรู้สึกว่าจะถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่ 26 มิถุนายนนี้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งเป็นข่าวดีมากค่ะ ก็เพราะว่าแบบต้องขอบคุณทุกคนนะสื่อทุกคนที่กดดันกันไว้ <laughs> ไม่ใช่ คือให้กำลังใจจูนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเราไม่อาจจะรู้ว่าไหนผิดไหนถูกเนาะแต่เอาจริงๆเนี่ยมันคืออย่ามีข่าวกันเลย เพราะว่ามันกระทบถึงลูกด้วยเนาะลูกโตมาหรือตอนนี้เล็ก ๆ อย่างเงี้ยมันรู้ข่าวแบบพ่อแม่ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช่ป่ะเอาไปคุยกันหลังม่านประเพณีเถอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมัน เห็นแก่ความดีที่เคยมีด้วยกันเนาะเขาถึงว่าเวลายามที่เราทะเลาะกันเนี่ยเราก็ควรจะนึกถึงในยามที่เราแบบเคยดีกันอะไรอย่างเงี้ยในยามดีกันก็ให้นึกถึงยามทะเลาะกันไม่ใช่แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่เป็นข่าวดีของทุกคนนะคะอะไรเงี้ยที่เขาก็แบบทำให้ได้สติด้วยแหละเนาะอะไรเงี้ยก็ถ้าสมมติว่าเขาทำผิดจริงก็ให้อภัยกันหน่อยเนาะเพราะความชีวิตคู่นะเป็นเอาอะไรจริงต้องเป็นอะไรที่แบบต้องให้อภัยซึ่งกันและกันเยอะๆอ่ะแต่ก็ต้องเห็นใจซึ่งกันและกันนะคันจมูกอ่ะขออนุญาตเกานะคะทุกคน <laughs> อะไรเงี้ยก็ขออนุโมทนานะคะถ้าสมมติว่าได้บวชจริงอะไรเงี้ยก็ โชคดีค่ะ